อิฐก้อนหนึ่ง ถูกเพาะบ่มด้วยองค์ความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ ความทุ่มเท มุ่งมั่น ตั้งใจ เพื่อให้อิฐก้อนนั้นเติบโตเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในงานก่อสร้าง นี่คืออิฐที่มีคุณสมบัติที่ได้มาตรฐาน เป็นวัสดุพื้นฐานของการก่อสร้างที่เกิดจากความสามารถของคนไทย ภายใต้แนวความคิด TAN-BRICK ผลิตโดยคนไทย เพื่อคนไทย ในราคายุติธรรม เราคือ TAN-BRICK ผลิตภัณฑ์อิฐก่อผนังคุณภาพสูง มีความแข็งแกร่งทนทานเป็นพิเศษ เหมาะสมกับการก่อผนัง ได้รับการทดสอบและรับรองคุณภาพจากสถาบันกลางที่ได้รับการยอมรับที่มีคุณภาพทุกขั้นตอนตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบ ตลอดจนกรรมวิธีขึ้นรูปอัดแรงโดยเครื่องจักรไฮดรอลิกกำลังสูงจัดเก็บเป็นระเบียบเพื่อตรวจสอบมาตรฐานก่อนจัดจำหน่าย TAN-BRICK มีขนาด สามสิบคูณสิบห้าคูณเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก ห้า กิโลกรัมต่อหนึ่งก้อน หรือมีขนาดเท่ากับอิฐมอญประมาณ แปด ก้อน และมีคุณสมบัติที่เหนือกว่าอิฐทั่วไปดังต่อไปนี้ ทนไฟได้นานถึง สี่ ชั่วโมง กันเสียงได้มากกว่า สี่สิบสาม เอส ที ซี สามารถรับกำลังอัดได้ประมาณ สิบสอง ตันต่อก้อน เมื่อเปรียบเทียบกับอิฐมอญ ประหยัดปูนก่อ ปูนฉาบ นอกจากนี้ TAN-BRICK ยังมีเนื้อสัมผัสที่หยาบ ทำให้ยึดเกาะการก่อฉาบได้เป็นอย่างดี ช่วยลดปัญหาการแตกร้าวของผนัง อีกทั้งมีขนาดมาตรฐานเท่ากันทุกก้อน
ก็ง่ายก็เร็วครับ ฉาบง่ายกว่าเดิมนะครับ
ทำงานรวดเร็วและแข็งแรงดีครับ
บริษัท TAN-PRODUCT ภูมิใจ ที่ได้มีส่วนร่วมกับความสำเร็จในทุกโครงการที่เกิดขึ้น เราต้องการที่จะเติบโต และพัฒนาไปอย่างยั่งยืน โดยตั้งมั่นอยู่บนวิถีทางของการดำเนินธุรกิจที่ถูกต้อง มีคุณธรรม และซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ปัจจุบัน อิฐก่อผนัง TAN-BRICK ได้มีโอกาสก้าวเข้าสู่ตลาดสมาคมอาเซียนอย่างมั่นใจ ภายใต้ลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้า TAN-BRICK ของบริษัท TAN-PRODUCT จำกัด นี่คืออีกหนึ่งความภูมิใจของคนไทย ในแนวคิด ผลิตโดยคนไทย เพื่อคนไทย ในราคายุติธรรม